มากั๋นเถิงเรื่องของจังหวัดลำปางเฮานะครับ ได้มีก๋านจัดเวทีสาธารณะวันคุ้มครองผู้บริโภคไทย ประจ๋ำปี๋ 2568 นะครับ ในประเด็นเปิดก่อนจ่าย ได้ของตรงปกไม่จกตา นะครับ เปิ้นจัดกั๋นขึ้นนะครับ ในวันตี้ 29 เมษายน 2568 เวลา 9 นาฬิกา นายกฤษณะ พินิจ รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางครับ เป๋นประธานเปิดเวทีสาธารณะวันคุ้มครองผู้บริโภคไทย เปิดก่อนจ่าย ได้ของตรงปกไม่จกตา นะครับ ก็มีนายพิรุณ สิริทองคำ ฝ่ายสนับสนุน องค์กรสมาชิกสภาองค์กรผู้บริโภค กลไกเขตพื้นที่ภาคเหนือ สภาองค์กรของผู้บริโภค นะครับ รวมถึงตางด้านของหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานองค์กรเอกชนนะครับ และก็องค์กรสมาชิก รวมถึงสื่อมวลชนนะครับ ในก๋านนี้ตางด้านของพระอาจารย์สาธิต ธีรปัญโญ ประธานสภาผู้บริโภคจังหวัดลำปาง ก็ได้ร่วมงานในครั้งนี้ตวยนะครับ ตี้ห้องประชุมมหาวิทยาลัยสวนดุสิต ศูนย์การศึกษาลำปางครับ ก๋านจัดงานในครั้งนี้นะครับ ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อตี้จะสร้างความตระหนักฮู้หื้อแก่ผู้บริโภคในจังหวัดลำปางเฮาเกี่ยวกับสิทธิ์และก็ก๋านเข้าถึงข้อมูลข่าวสารตี้จ๋ำเป๋น รวมถึงก๋านสะท้อนปัญหาและก็ผลกระทบของผู้บริโภคในชีวิตประจ๋ำวันตี้ประสบปัญหากั๋นอยู่นะครับ พร้อมทั้งเผยแพร่แผนก๋านดำเนินงานด้านก๋านคุ้มครองผู้บริโภคของจังหวัดลำปางนะครับ และก็ก๋านนำเสนอผลงานขององค์กรสมาชิกในพื้นที่ตวยนะครับ ในโอกาสนี้ครับก็ได้มีก๋านมอบเกียรติบัตรนะครับ แก่หน่วยงานและก็บุคคลตี้มีบทบาทสำคัญครับ ในก๋านสนับสนุนก๋านพัฒนาก๋านดำเนินงานด้านก๋านคุ้มครองผู้บริโภค เพื่อตี้เชิดชูเกียรติและก็สร้างขวัญก๋ำลังใจ๋แก่ผู้ปฏิบัติงานในครั้งนี้ตวยนะครับ และก็ยังเป๋นก๋านเสริมสร้างนะครับ เรื่องของความร่วมมือระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน แล้วก็ภาคประชาสังคมหื้อในเรื่องของก๋านคุ้มครองสิทธิ์ของผู้บริโภคอย่างยั่งยืนนะครับ ซึ่งตี้ผ่านมานะครับ ในพื้นที่ของจังหวัดลำปางนะครับ เจื้อว่าก็มีผู้บริโภคหลายท่านนะครับ ได้ฮับผลกระทบนะครับ จากก๋านสั่งซื้อของออนไลน์นะครับ แล้วก็ได้ของมาบ่ตรงปกนะครับ แต่หากว่าจะต้องมีก๋านจ่ายสตางค์ไปก่อนนะครับ แต่ทีเนี้ยก่อนตี้จะได้มีก๋านจ่ายสตางค์ไปนะครับ ตางด้านของขนส่งนะครับ ว่าจะเป๋นไปรษณีย์ ว่าจะเป๋นแฟลตนะครับ ตี้เข้าร่วมโครงก๋านเนี่ยนะครับ เปิ้นก็จะหื้อมีก๋านเปิดก่อนนะครับ ว่าตรงปกก่อนะครับ สำหรับเฮาตี้ซื้อมานั่นน่ะ ถ้าบ่ตรงปกนะครับ สามารถตี๋ของกลับคืนได้เลยนะครับ แต่ว่านี่ก็มีก๋านเสวนากั๋นนะครับ ในประเด็นนี้นะครับ บ่ว่าจะเป๋นตางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่จังหวัดลำปางนะครับ มีตางด้านของผู้แทนจาก บริษัทขนส่งนะครับ ตี้เข้ามาร่วมเสวนานะครับ เปิ้นก็มีก๋านจัดก๋านหลังบ้านครับ ถ้าบ่ได้ความเป๋นธรรมหรือว่าได้ของบ่ตรงปกนะครับ ก็สามารถตี้จะขอเงินคืนได้เลยนะครับ เหตุก๋ารณ์ตี้เกิดขึ้นนะครับ หลายๆ พื้นที่นะครับ บ่ว่าจะเป๋นเรื่องของก๋านถูกหลอกนะครับ มิจฉาชีพตี้หลอกปี้น้องประชาชนผ่านตางโซเชียลต่างๆ ซึ่งพ่องก็บ่ได้มึงบ่ได้ผ่อ เฮาได้ฮับของมาแล้วนะครับ ก็บ่ตรงปก ก็สามารถตี้จะฮับสตางค์คืนได้เลย ถ้าสมมุติว่าหล้ำจ่ายไปแล้วนะครับ ก็จะมีวิธีก๋านอยู่ สามารถติดต่อนะครับ ยังบริษัทขนส่งได้เลยนะครับ เพราะว่าเงินนั่นนะครับ ตี้เฮาจ่ายไปยังบ่ได้โอนไปยังผู้ตี้ส่งของเตื้อนะครับ ก็จะมีเวลาหน่วงอยู่นะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อภายในวันนั้นได้เลยนะครับ อันนี้ก็ฝากกั๋นไว้ตวยเนาะ สำหรับตางด้านของเรื่องของวันคุ้มครองผู้บริโภคไทยนะครับ ประเด็นตี้เปิ้นอู้จ๋ากั๋นนะครับ เรื่องของก๋านเปิดก่อนจ่าย ได้ของตรงปกไม่จกตานั่นเองนะครับ